สวัสดีครับ เอ็ม เอ เซอร์วิส แอนด์ โซล่าเซลล์ นะครับผมผมช่างเอกนะครับวันนี้นะครับก็พาทุกท่านนะครับมาอยู่กันที่นี่เลยนะฮะไร่พิงใจนะครับก็เป็นของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เป็นของกำนันโชติกานะครับก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะฮะที่ให้โอกาสทีมงานเราเสมอมานะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ติดตั้งในส่วนของโซล่าปั๊มนะครับขนาดสองแรงม้านะครับแล้วก็เป็นชุด off grid นะครับที่บ้านหลังนี้เลยนะฮะที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เลยนะครับ อ่าเป็น off grid ขนาด ห้า กิโลวัตต์ นะครับซึ่งแต่เดิมก็ติดตั้งมาแล้วประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับก็ยังใช้งานได้ดี นะครับแล้วก็ใช้มาอย่างต่อเนื่องนะครับใช้ก่อสร้างบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่จริงๆแล้วในส่วนของระบบโซลาร์เซลล์ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ อ่าเกี่ยวกับพวกเครื่องเชื่อมเครื่องตัดสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ใช้งานมานะครับปีสองปีเลย นะครับ แล้วก็ยังใช้งานได้ดีอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และสำหรับที่นี่นะครับไร่พิงใจเนี่ยนะครับก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้อีกศูนย์หนึ่งนะครับที่บ้านน้อยนะครับอำเภอโพทะเล สวยงามมากครับที่นี่นะครับมีพืชพันธุ์นานาชนิดเลยนะครับ ทั้งเนี่ยฮะตรงนี้ก็เป็นดอกกระเจียวนะครับแล้วก็มีโกโก้มีฝรั่งมีมะพร้าวนะครับเสาวรส นะครับรวมถึงไม้ประดับไม้ล้อมก็มีนะครับสำหรับท่านใดที่รักทางด้านเกษตรนะครับอยากทำในส่วนของเศรษฐกิจพอเพียงอะไรแนวๆนี้นะฮะก็สามารถมาศึกษาดูงานกับทางกำนันโชติกาได้นะครับก็ที่นี่เขาเปิดให้มาศึกษาดูงานอยู่แล้ว แต่โจทย์ใหม่ของเรานะครับอยู่ทางด้านนี้เป็น จุดที่ทางกำนันเนี่ยนะครับได้สร้างขึ้นมาใหม่ นะครับสวยงามมากนะครับตรงนี้ อ่านะฮะตรงนี้เลยนะฮะอาคารสีขาวเนี่ยนะครับก็คือจะเปิดเป็นในส่วนของร้านกาแฟนะฮะไม่แน่ใจว่าจะมีเบเกอรี่ด้วยหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวรอชมกันตรงนั้นนะฮะ สำหรับตรงนี้นะครับวัตถุประสงค์นะฮะก็คือต้องการใช้ระบบ off grid เลยนะครับเบื้องต้นนะครับ อาคารแบบนี้ก็ต้องมีแอร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูแอร์กันก่อนทางร้านเรานะฮะก็ได้นำแอร์มา ติดตั้งให้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ทดสอบระบบอยู่นะฮะแต่ว่าท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับแล้วก็เย็นมากแล้วตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านใน นะฮะนี่เลยนะครับแอร์นะฮะเย็นฉ่ำเลยนะครับใช้งานอยู่ตอนนี้เปิดอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดองศานะครับอุณหภูมิก็น่าจะใกล้เคียงนะฮะไม่แน่ใจว่าจะถึงยี่สิบเอ็ดหรือเปล่าพอดีไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมิมานะครับแต่ก็เบื้องต้นนะฮะเย็นฉ่ำเลยเป็นแอร์ขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะครับเป็นตัว บี ที ยู เต็มนะฮะ Carrier Inverter นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างนะฮะไปดูระบบกันนิดนึงนะฮะตอนนี้ช่างก็ กำลังเก็บงานอยู่นะครับเบื้องต้นก็สามารถทดสอบระบบได้แล้วนะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะฮะ แผงนะครับเราใช้ทั้งหมดเนี่ย จำนวนแปดแผงนะครับอยู่ด้านบนนะ เป็นแผงขนาด ห้าร้อย วัตต์นะฮะเป็น mono half cell เป็นยี่ห้อเทียน่านะครับ เป็นยี่ห้อที่เรามั่นใจที่ใช้งานอยู่ในขณะนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตรงนี้เราต้องสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือบิ้วขึ้นมาใหม่เลยนะครับ บริเวณใต้ถุนบ้านตรงนี้นะครับ ก็เทปูนขึ้นมาแล้วก็บิ้วในส่วนของโครงสร้าง ขึ้นมาใหม่เลย นะครับ เพื่อที่จะจับยึดในส่วนของตู้ control นะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ในส่วนของ ตู้ control นะครับของเราก็ นะครับได้จัดทำไว้เป็นที่เรียบร้อยรวมทั้งเป็น ในส่วนของ เอ ที เอส นะฮะเพื่อที่จะสลับไฟในอนาคตนะฮะเผื่อว่ามีไฟฟ้าเข้ามาหรือว่าจะใช้ในส่วนของ gen นะครับเพื่อที่จะใช้สลับเผื่อระบบมันมีปัญหาหรือว่าไฟฟ้าไม่พอ สำหรับอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับก็เป็นยี่ห้อโกวัตนะครับ ขนาด ห้า กิโลวัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ off grid นะครับก็สามารถใช้ไฟฟ้าเข้ามาสลับใช้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตขนาด สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เก้าจุดห้า กิโลนะครับหรือว่า สิบ กิโลนะครับก็จะเป็นลิเธียมนะครับตัวนี้ นะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับก็จะเป็น แพ็คสำเร็จรูปนะครับมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ นะฮะสวยงามแบบนี้เลยนะฮะตอนนี้เพิ่งติดตั้งระบบเสร็จนะครับเมื่อกี้ทดสอบแอร์ไปนะครับก็ใช้แอร์อยู่ประมาณ สิบเอ็ด แอมป์นะครับก็ใช้งานได้อยู่สำหรับท่านที่สนใจนะครับต้องการติดตั้งระบบ off grid นะครับใช้ตามบ้านเรือนบ้านสวนนะครับจะใช้งานกับแสงสว่างทีวีพัดลมหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับรวมถึงแอร์นะครับเป็นพื้นที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงเนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อทีมงาน เอ็ม เอ Service and Solar Cell ได้เลยนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะครับก็โทรเข้ามานะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับคลิปต่อๆไปนะครับยังไงเราจะนำเสนอนะครับงานติดตั้งดีๆแล้วก็อุปกรณ์ดีๆเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับรวมทั้งถึงวิธีติดตั้ง นะฮะ ระบบต่างๆ นะครับให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับฝากติดตามช่องด้วยครับผมขอบคุณมากครับ